แค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับผมก็เป็นการสนับสนุนช่องในอีกรูปแบบหนึ่งแบบที่ไม่เสียตังค์ได้นะครับเชิญรับชมต่อได้เลยครับขอบคุณครับ
เอาเร่งมือเข้าน้ำเย็นแบบนี้มันอันตรายนะรีบช่วยทุกคนขึ้นมาก่อนอย่ามัวเสียเวลาช่วยด้วยช่วยด้วยเอาจับนี่ไว้ อันตรายรีบหนีแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย แข็งใจไว้มีคนอยู่ตรงนี้ช่วยด้วย เอาแล้วนายมัวยืนบื้ออะไรอยู่เนี่ยรีบลงมาได้แล้วนี่คุณชายไม่คิดจะช่วยคนหน่อยเหรอครับเรามาที่นี่เพื่อหาเงินนะเฟ้ยไม่ได้มาสู้กับสัตว์ประหลาดเพื่อปกป้องโลกเมืองนี้มีทหารมีปืนใหญ่พวกเขาไม่เป็นไรหรอกนะ
ลอยฟอนเทล่าในสถานการณ์คับขันเขามักจะแสดงไหวพริบออกมาตลอดฉันเห็นเขาแก้ปัญหาอย่างไม่ยอมแพ้คุณไม่หันหลังให้กับคนที่กำลังเดือดร้อนแต่ว่า
แค่นี้งานเราก็ยุ่งมากพอแล้วนะทำไมเราต้องไปช่วยปกป้องเมืองของคนอื่นอีกล่ะรีบไปได้แล้วไม่มีเวลามาเล่นเป็นฮีโร่หรอกนะตอนนี้น่ะ
สุดท้ายแล้วนี่คือตัวตนที่แท้จริงของเขาสินะ
ความประทับใจของฮาเวียที่มีต่อคุณลดลง5ความประทับใจที่มีต่อคุณเหลือบวก1ความสัมพันธ์กับตัวละครหลักลดลงเล็กน้อยแต่ไม่ส่งผลกับค่า RP RP ปัจจุบัน 1,901 ผมนะจะไม่มีวันทำแบบนั้นเด็ดขาดครับ นี่นายจะบ้าความยุติธรรมไปถึงไหนฮะคิดจะไปตายหรือไงอย่าไปนะ
มานาบลัส
ปืนใหญ่เตรียมพร้อมยิง เฮ้ยไม่ระคายผิวมันเลยอะ
นางเงือกต้องตาย
หนีแล้ว ช่วยด้วย ไม่นะ ยา
อะไรกันไม่ได้ผลงั้นเหรอ
เฮ้ย ชิบหายละ
บ้าเอ้ยหลบไม่ทันแล้ว ดีละมันหันมาสนใจฉันแล้วแบบนั้นแหละฉันรู้ว่าเอาชนะสัตว์ประหลาดแบบนี้ไม่ได้แล้วคงต้องตายอยู่ที่นี่ แต่ว่าฉันจะต้องถ่วงเวลาไว้จนกว่าชาวเมืองจะอพยพไปหมด
บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดโถ่เอ้ยฉันไม่ใช่ตัวละครหลักนะเว้ยถึงฉันจะมี RP แต่มันมีเอาไว้อัพ skill ก่อสร้างแค่นั้นต่อให้ไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีแล้วจะกลับไปเพื่ออะไรล่ะฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะเฟ้ยมันเจ็บใจอยู่หรอกที่ต้องมาเห็นบ้านเมืองและผู้คนถูกทำลายเนี่ยแต่แล้วไงล่ะต่อให้ฉันไปแล้วจะช่วยอะไรได้ล่ะ
บ้านเมืองและผู้คนถูกทำลายงั้นเหรอ
ฮะ
ถ้าฉันหนีไปแบบนี้ เมืองก็จะถูกทำลายและถ้าฉันปล่อยให้มันถูกทำลายแล้วก็
ฮีโถ่เอ้ยกลับไปกันเถอะเบลเบล
ฮีแล้วใครจะจ่ายเงินค่าก่อสร้างให้ฉันละเฟย
Volcanic Blast รอก่อนเถอะไอ้ lobster เวนเอ้ยยา
เฮ้ย ถึงยังไงมันก็เป็นสิ่งมีชีวิต ถ้างั้นจุดอ่อนก็ต้องเป็นดวงตาสินะ
เอ๊ะ คือ Hippo Hammer ไอ้กุ้งเวรนี่ เงินค่าใครจะแตะโว้ย